ฉะนั้นก็ ตอนนี้ครอบครัวละหนึ่งคนอ่ะหลังละหนึ่งคนก็เยอะมากทหาร
ครับ คือ
ก็
คือตอนนี้เราวางแผนยังไงอ่ะ
เราวางแผนตอนนี้ก็คือเราจะวางการปกครองแล้วเพราะว่าแต่ละช่วงแรกนี่คืออเมริกาจะเข้ามาปกครองให้เราก่อน10 ปี
อ๋อครับครับ
เราจะเอาเรือฐานทัพเข้ามาที่อันดามันเนี่ยจะขยับมาแล้วก็จะปกครองให้เรา10 ปีก็คือเรามันจะล่าอาณานิคมของพม่าให้ใหม่
อืมอืม
แล้วก็เป็นประเทศไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
ครับครับ
ก็ไม่ต้องยุ่งกันเพราะว่าเมื่อก่อนนะสัญญา ที่เราคุยกันไว้เนี่ยพม่าไม่เคยทำตามเลย
ใช่ใช่
แล้ว แล้วตอนนี้พม่าจะถูกในประเทศ ผู้นำทั้งหมดอะจะถูกในประเทศแล้วก็จะเอาพรรค LED มาเป็นผู้บริหารประเทศของพม่าในส่วนของพม่าที่เหลืออยู่ส่วนหนึ่ง
ครับ ก็
ต้องแตกเป็นเสี่ยง
ก็หมายถึงว่า ในพื้นที่ของประเทศพม่าก็พม่าดูแลไป แล้วก็พื้นที่ของกะเหรี่ยงของไทยใหญ่ของว้าก็ว่ากันไปใช่ไหม
ใช่ฮะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของพื้นที่การปกครองของรัฐฉานนะเพราะว่าฉานเนี่ยคือฉาน state เนี่ยคือ ไทยใหญ่เนี่ยคือมีชื่อก็จริงแต่ว่าผู้ที่มีอำนาจสูงกว่าไทยใหญ่ก็คือว้า
อืมอืม
เรารู้สึกว่าตรงนี้อาจจะขัดแย้งกันอยู่
ครับ
อาจจะขัดแย้งกันอยู่แล้วที่นี่ก็คือว่า แต่กะเหรี่ยงนี่ไม่มีปัญหาหรอกกะเหรี่ยงเนี่ยคือมอญเนี่ยคือยอมอยู่ภายใต้กะเหรี่ยงอยู่แล้ว
อ๋อครับมอญเราก็แบ่งให้ปกครองของมอญไปใช่ไหม
ใช่แล้วก็
อ๋อเยี่ยมเลย
แต่กะเหรี่ยงไม่เอาเปรียบใครอยู่แล้วล่ะ
ครับ
กะเหรี่ยงก็คือช่วยรบมอญทุกวันอ่ะช่วยรบให้มอญเพราะว่าเป็น ดูแลน้องอ่ะคือมอญกองกำลังมีไม่กี่พันคนอ่ะ
ใช่ใช่ดีละดีมากๆเลยเราสร้างพันธมิตรไว้อะ ทีนี้ไอ้ไทยใหญ่กับว้านี่เขาคงจะคุยกันรู้เรื่องมั้ง
ใช่
คิดว่าไหม
แต่ว่ามันเป็นรัฐของเจ้ายอดสื่อกับเจ้าฝั่งฟ้าแต่ว่าว้าเนี่ยคือ มันไม่มีรัฐอ่ะมันอยู่ในซ้อนรัฐอ่ะแล้วก็แต่ว่าก็คงจะเป็นเศรษฐกิจพิเศษไปอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ ใช่ใช่
ก
คือ็
คงจะ
คือว้าเขาคงจะเอาเชียงตุงด้วยเปล่า
ประมาณนั้นแหละฮะ
อ๋อครับผม
แล้วก็เลยก็จะมีการความขัดแย้งกัน
อืม
ระหว่างตรงนั้นนิดหน่อย แต่ว่าเจ้าฝั่งฟ้าเจ้ายอดสื่อก็โซนเหนือโซนใต้ก็ อาจจะดูคุยกันได้อยู่แล้วแต่ว่าเรื่องว้าน่ะผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าหรือว่าเราจะรวมเป็นสหภาพรัฐฉานคือ ก็ปกครองกันแบบ ธงชาติเดียวกันอย่างเงี้ยก็ได้
ครับ
อ่า
อืม
ก็อาจจะผสมกันนะเพราะว่ากำลังของเจ้ายอดศึกนะคือ เทียบกับว้าไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่มันเทียบไม่ได้หรอก อาวุธก็เทียบไม่ได้อยู่แล้ว แต่
ครับเพราะว่าว้านี่คือ จีนสนับสนุน100%นะ
ใช่ใช่ ก็น่าจะคุยกันได้เนาะ
แล้วก็ ใช่แต่จีนนี่คือว่าจีนเมืองว้านี่คือเป็นเมืองจีนไงทุกวันเนี่ย
อืมอืม ครับ อืม
ไม่ยอมมานะ
ครับ
เป็นเมืองจีนไปแล้วอ่ะมี
ครับ
แต่ตัวหนังสือจีนหมดเลย
ใช่ใช่ ก็ผมก็ไปหลายรอบอาจารย์ไปหลายรอบที่เมืองว้ากับไอเมืองลานะ มันปกครองแบบจีนหมดแล้ว
อืม ใช
อ่า
่
ครับใช้ระเบียบการอะไรแบบจีนเลย ภาษาก็ใช้จีนหมดครับ
ใช่ ใช้จีนหมดเลย
อืม ทีนี้เราคิดว่าเราจะดีเดย์
เพราะว่า
<clears throat> ประกาศอิสรภาพได้ประมาณเดือนเมษาใช่ไหม
เมษาเราจะประกาศอิสรภาพครับ
อ๋อเยี่ยมเลย
ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
เพราะว่า ช่วงเนี้ยพม่านี่คือ ประกาศแล้วว่า ประเทศพม่านี่คือ ยังไงก็ต้องแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ก็คือเขารู้เกมอยู่แล้วว่า อเมริกากับจีนน่ะจับมือกันเมื่อไหร่ก็คือประเทศพม่าเนี่ยคือหนาว
อืม
เพราะว่าอเมริกากับจีนเนี่ยจับมือกันแล้วจับมือกันเรื่องเศรษฐกิจปั๊บก็คือว่า อเมริกานี่คือไปให้ยูเครนรบกับรัสเซียเพื่อที่จะการช่วยเหลือของพม่าเนี่ยคือจะไม่มี แล้วก็ที่นี่ก็คืออเมริกากับจีนเนี่ยคือไปทำสัญญาเกี่ยวกับการค้า ร่วมมือกันปุ๊บแล้วก็ภาคการค้าขายเนี่ยคือให้จีนแต่ว่าภาคการละหมอะไรต่างๆเนี่ยคือให้จีนมีบทบาทมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วก็ภูมิภาคการปกครองก็คือให้จีนเนี่ยคือมีส่วนในการขอบเขตการขอบเขตให้กับจีนให้ชัดเจนแล้วก็ร่วมมือกันทำมาหากินอ่ะการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาน่ะตะวันตกอ่ะ
ครับครับ
ก็เลยจัดการเรื่องพม่าตรงนี้ได้ไงอเมริกาคือเอาผลประโยชน์ก่อนไง
อืม ครับครับ ยังไงยังไง
ฉะนั้น
<clears throat> อาจารย์ฝากปัญหาเรื่องชายแดนไทยหน่อยเนาะ ถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็ช่วยแจ้งอาจารย์ด้วยจะได้
ครับ
ร่วมมือกันแก้ไขเนาะ
ครับ
เพราะว่าพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยมันก็อ่อนไหวอยู่เพราะว่า บางส่วนเนี่ยถูกทางราชการไทยเนาะไปบีบเค้นเขาอะ ครับเนาะอาจารย์ฝากด้วยเนาะ
ใช่ถ้ามีปัญหานี่ผมก็จะแจ้งนะเพราะว่าบางทีตอนนี้คือที่แม่สอดเนี่ยคือเราก็จะเคลียร์ เราจะเคลียร์ เขาเรียกว่ามีอดีเนี่ยคือเราจะเคลียร์วันใดวันหนึ่งเนี่ยคือแต่เรายังไม่บอกว่าวันไหนแต่ว่าเราคุยกันละ ว่าเราจะ
อ๋อ
มีดีคือด่านตรงนั้นน่ะด่านหนึ่งแหละด่านหนึ่งที่พม่า
ครับ
ให้ราชการของเขามาเก็บภาษีพวก ศุลกากรพวกเนี้ยเราจะเคลียร์วันหนึ่งเราจะเคลียร์คือทันทีเลย
อ๋อครับผมครับผมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เนาะ
แต่ตอนนี้ ทำไมถึงเราไม่เคลียร์เพราะว่าเราไปเอาข้างในให้รากมันขาดก่อน
อ๋อครับครับใช่ใช่
ให้ราก ขาด เราไปเอาข้างในนู่นก่อนไอ้พวกที่ปลายอย่างชายแดนเราไม่กลัวหรอกเพราะว่าเราลบเมื่อไหร่ก็ได้พวกเนี้ยเราแค่ยิงปืนมันก็หนีหมดแล้ว
ครับ อืมอืม
แต่ว่าเราต้องเอาที่ รากให้มันรากแก้วให้มันขาดก่อน
อ๋อครับผมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ราก
ครับผมครับผมยังไงก็ฝากด้วยเนาะแล้วก็อย่างนี้